สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมวันนี้มีบอนสีที่สวยมาแบ่งปันนะครับพี่ๆค่าจัดส่งเนาะมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทแต่ถ้าสามต้นนะครับพี่ๆสามต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผม สอง สาม สี่บารมีบอนสนใจโทร ศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เดี๋ยวพี่ออเปอเรเตอร์สาวน้องก้อยรับสายนะครับผม มาเริ่มกันที่ต้นแรกเลยครับพี่ดารานพรัตน์เนาะไซส์นี้ฟอร์มสวยๆล้นกระถางสี่แล้วครับพี่ป้ายลึกๆเลยสี่ร้อยห้าสิบบาทครับดารานพรัตน์ดารานพรัตน์นี่ ป้ายสวยๆลึกๆเลยครับพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทมีไซส์เล็กนะครับพี่พี่ไซส์เล็กเนาะ drop ลงมาสามร้อยห้าสิบบาทครับป้ายลึกเช่นกันสวยๆอ่าฟอร์ม drop ลงมาหน่อยราคาก็ drop ตามนะครับพี่ เนาะสามร้อยห้าสิบบาทครับ ไซส์นี้ไซส์โตสี่ร้อยห้าสิบบาทสำหรับใครที่ไม่ชอบเลี้ยงไม้เล็กเนาะผมแนะนำไซส์นี้เลยสี่ร้อยห้าสิบบาทเอาไปละ up กระถางหกกระถางสิบได้เลยพี่กระถางแปดสวยๆเลย หนุมานประสานกายครับพี่สามร้อยบาทหนุมานประสานกายลิงน้อยน่ารักป้ายมาแล้วสวยๆทุกใบนะครับสามร้อยบาทหนุมานประสานกายทางนี้เป็น มณีวาสนาครับพี่ฟอร์มสวยพุ่งๆแล้ว สองร้อยห้าสิบบาทครับนางมณีวาสนานะครับพี่ ด่างสวยๆเลยฟอร์มพุ่งๆนี่ ชื่อเต็มคือพระนางมณีวาสนานะครับด่างสวยๆเลยสองร้อย ห้าสิบบาทครับผมนี่ นี่สวยแบบจึ้งๆเลยครับพี่พี่สวยแบบจึ้งๆเลยด่างสวยๆเลยทุกต้นเลย ด้านนี้เป็นเมืองนครชุมครับพี่ไม้ใหม่เนาะไม้ใหม่เมืองนครชุมใบกลมป้ายครับพี่นี่เมืองนครชุมนะครับ เมืองนครชุมไม้ใหม่ไม้แรปีนี้เลยไม้ใหม่ป้ายเขียวขอบใบเข้ามานะพี่โตมาหน้า ออกส้มแดงสวยมากครับ นี่สี่ร้อยบาทครับเมืองนครชุมเมืองนครชุมอ่า สวยๆกันเลยสีเลือกงามครับสีเลือกงามสีเลือกงามห้าร้อยห้าสิบบาทครับพี่ สีเลือกงาม โตพุ่งๆแล้วนะสีเลือกงามนี่ป้ายมาแล้วสวยๆเลยมีตรงนู้นอีกฐานหนึ่งครับพี่เดี๋ยวพาไปชมเนาะ ถัดมาด้านนี้เป็นไก่ด่างครับพี่ไก่ด่างไก่ด่างไก่ดาราจักรครับพี่ไม้ใหม่เนาะใครมีใครเก็บสะสมตระกูลไก่ต้นนี้ห้ามพลาดครับพี่ ไก่ดาราจักรสามร้อยห้าสิบบาทด่างสวยฮับครึ่งฮับครึ่งเลยครับผมไก่ดาราจักรอ่าสวยๆเลยและตรงนี้ไม้เหลืองครับพี่เพชร อุดมทรัพย์ไม้ด่างเหลืองครับพี่เพชรอุดมทรัพย์เพชรอุดมทรัพย์ เพชรอุดมทรัพย์ไม้ใหม่ไม้แรเลยพี่สามร้อยห้าสิบบาทไม้ด่างเหลืองนะ อ่าสวยๆเลยตรงนี้เพชรสุวรรณโชติครับพี่ ด่างเหลืองสวยๆเพชรสุวรรณโชติเพชรสุวรรณโชติ นี่ด่างเหลืองงามๆเลยสองร้อยห้าสิบบาทครับตอนนี้ ด่างเหลืองไม้หัวนะครับตอนนี้น้องยุบไปน้องยุบแล้วขึ้นมาใหม่ ไม้มีหัวไม้มีหัวมีเขี้ยวตอนนี้สองร้อยห้าสิบบาทครับแล้วก็เพชร เพชรราชาเพชรราชาครับหาไม้หัวยุบเช่นกันครับพี่มีหัวมีเขี้ยว อ่าเพชรราชาสามร้อยห้าสิบบาทครับด่างเหลืองฮับฮาร์ปสวยๆแบบนี้อ่า ทำไมอันนี้เป็นเสน่ห์ดาราครับพี่เสน่ห์ดารานี่ดอกมา <laughs> จนดอกอาต้นนี้เสน่ห์ดาราไม้ใหม่ด่างสวยเม็ดเข้มเข้ม อ่าห้าร้อยห้าสิบบาทครับเสน่ห์ดารานะพี่เสน่ห์ดารานะ สวยๆกันเลย ด้านนี้ฟอร์ม กอไม้ใหญ่ไม้มีหน่อครับพี่ณเมืองนนท์กระถางแปดนิ้วนะกระถางแปดนิ้วนี่หน้าสวยๆเลย หน้าสวยๆเลยณเมืองนนท์ดู หน่อ มีหน่อไม้หน่อไม้หัวแล้วครับตัวนี้ณเมืองนนท์กระถางแปดโอ้เปิดหน้าชมพูทองมาสวยมากต้นนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับพี่ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ขยับ ไซส์ใหญ่มาตรงนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนี่หน่อจุกๆอีกเช่นกันครับพี่หน่อเต็มคอลูกเต็มคอกันเลยทีเดียวเชียวหน้าสวยๆครับพี่ หนึ่งพันแปดร้อย ต้นนี้ หนึ่งพันแปดร้อย ณเมืองนนท์นะพี่กระถางแปดล้นมากไม้หัวไม้หน่อนะจ๊ะ นี่ต้นนี้พันห้านะครับ เออตัดมานี้เป็นบัวสวรรค์ครับ บัวสวรรค์กระถางหกป้ายสวยๆ บัวสวรรค์บัวสวรรค์นูใบใหม่ ใบใหม่ป้ายเต็มๆออกมาเลย บัวสวรรค์ไซส์นี้แปดร้อยบาทนะครับพี่ แปดร้อยบาทไซส์ใหญ่ดูเทียบกับฝ่ามือครับพี่ กระถางหกล้นมากต้องไปแปดไปสิบแล้วนี่บัวสวรรค์นะครับถ้าไม่ป้ายน้องจะเป็นบัวหิมะนะพี่เนาะถ้าไม่ป้ายตัวชมพูนี้เขาจะเรียกกันบัวหิมะเนาะมันจะไม่สวยพี่โตมามันจะเคี้ยวไว้ใช่ นี่ต้องป้ายแบบนี้นะครับบัวสวรรค์ ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์เลยครับพี่แปดร้อยบาท อ่า ด้านนี้เป็นรัตนรุ่งโรจน์นะครับเปิดหน้าทองมาแล้วสวยว้าวๆเลยหน้าชมพู ชมพูครับพี่ทอง หลอดใหม่ก็มาเลยอ๋อหลอดใหม่ไม่มาอันนี้ใบใหม่ล่าสุดแบบนี้ นี่รุ่งโรจน์นะพี่รุ่งโรจน์ สวยๆโตมามีสองหน้าครับพี่หน้าชมพูหน้าทองแล้วแต่ จะออกหน้าไหนนะตอนโตได้ลุ้นได้ลุ้นความสวยได้ลุ้นทุกใบอะว่าน้องจะออกมาหน้าไหนหน้าชมพูหรือหน้าทองนะพี่สวยเหมือนกัน อ่า สองหน้าในหนึ่งต้นรัตนรุ่งโรจน์สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่กระถางสี่ล้นมาก สามร้อยห้าสิบรัตนรุ่งโรจน์นะจ๊ะ ตรงนี้เป็น นพเก้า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 หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่กระถางห้ากระถางห้า กระถางห้านิ้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นพเก้าอ่า นี่เลย นพเก้าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ แล้วก็ชายชนครับพี่ชายชน ผมคัดแต่สะแม่พันธุ์ผ่าที่เป็นหน้าแดงนะพี่แดงแบบแดงเข้มจัดเลยนะนี่พี่ดู พี่ดู แดงแบบแดงเข้มสุดๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายชนชายชนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่ให้ไซส์นี้ไปเลยเนี่ยไซส์ใหญ่เลยเนี่ยพี่ดูหลอดแดงแป๊ดผมบอกเลย <laughs> แดงสุดๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับชายชนรัตนสิน แดงๆอีกเช่นกันครับพี่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับรัตนสินรัตนสินอ่า รัตนสินนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เทพเทวฤทธิ์ครับพี่ไซส์นี้กระถางห้า สองร้อยห้าสิบบาทเทพเทวฤทธิ์แดงๆแจ่มๆทุกกระถางทุกใบครับพี่เทพเทวฤทธิ์นี่ แดงๆ แจ่มๆทุกต้นเลย สองร้อยห้าสิบบาทครับเทพเทวฤทธิ์ตัวนี้มหาเศรษฐีครับพี่ มหาเศรษฐี นี่ด่างดี ด่างสวยหลอดใหม่ก็ด่างนะพี่หลอดใหม่ด่างออกมาเลยเห็นไหม หลอดใหม่ด่างออกมาเลยมหาเศรษฐีครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทฟอร์มกระถางห้าทั้งนั้นเลยนะพี่นะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทฟอร์มใหญ่ๆกระถางห้าทั้งนั้นเลย นี่ฟอร์มกระถางห้าทั้งนั้นเลยสวยๆ มงคลสยามครับพี่ฟอร์มกระถางห้าฟอร์มกระถางห้า นี่ มงคลสยามมงคลสยามป้ายแบบนี้ สามร้อยบาทครับพี่สามร้อยบาทนะผมมีไซส์ใหญ่นะไซส์ใหญ่สามห้าแต่มันอยู่ตู้นู้นเอาไซส์นี้แล้วกันพี่สามร้อยสามร้อยประมาณนี้ไม่หนีกัน อ่าไซส์ drop ลงมาก็ ราคาลดลดหลั่นลงมานะพี่สามร้อยบาทมงคลสยามนะมีนี่ป้ายฮับฮาร์ปเลยสวยๆ อ่า ตรงนี้เป็นธาตุบางแก้วนะครับหน้าหวานๆแบบนี้ตรงนี้เนาะ ธาตุบางแก้วเกือบเลยไปแล้วเลี้ยวกลับมา <laughs> หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทหวานๆทุกต้นเลย ธาตุบางแก้วหน้า original ต้องหน้านี้นะครับพี่โตมาออกม่วงนะอันนี้ออกชมพูอะไรเล็ก นี่หน้า original มันจะมีธาตุบางแก้วหน้าเขียวด้วยนะพี่เนาะ ไม่ค่อยผมว่าไม่ค่อยไม่ค่อยสวยแต่หรือแล้วแต่ความชอบนะแต่ถ้าหน้า original เขาต้องเป็นหน้าชมพูแบบนี้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนำโชคใบกลมป้ายชมพู นำโชคครับนำโชคนำโชคนี่น้องนำโชค น้องชื่อว่านำโชคนะครับ สองร้อยบาทใบกลมป้ายชมพูนะพี่ใบกลมป้ายชมพู สองร้อยบาทนำโชคนะครับสวยๆอ่า ทางด้านนี้เป็นไม้ใหม่เจ้าขุนครับไม้ด่างชมพู เจ้าขุนเจ้าขุน นี่ด่างชมพูแบบนี้ด่างชมพูแบบนี้ ด่างชมพูแบบนี้นะนี่ฮับขึงฮับขึงเจ้าขุนห้าร้อยบาทครับพี่ ห้าร้อยบาทไม้ใหม่ไม้ใหม่ ไม้ใหม่เจ้าขุนพี่ดูนะต้นนี้หวานมาก นี่หวานมากเจ้าขุนครับ ห้าร้อยบาทไม้ใหม่ไม้เลปีนี้เลยพี่ ไม้ใหม่เลจ๋าๆเลยเจ้าขุนห้าร้อยบาทนะครับด่างสวยๆทุกต้นเลย นี่ ไม้ต้นนี้แข็งแรงนะพี่โตมาเนาะแข็งแรงนอกตู้ได้ ในตู้ได้ครับอ่านอกตู้ก็ดีเจ้าขุนนะ เทวาสุวรรณอ่ะไซส์เล็กคลิปก่อนแล้วผมขึ้นไซส์ใหญ่ไปสามร้อยห้าสิบผมปล่อยไซส์นี้แล้วกันไซส์นี้เผื่อใครจะได้เล็กๆราคาถูกไปเลี้ยงนะครับพี่ เทวาสุวรรณเทวาสุวรรณสองร้อยห้าสิบบาทครับ นี่สองร้อยห้าสิบบาท ต้นนี้มีออกความมีมีออกด่างเหลืองมาแล้วนะพี่มีออกเหลืองๆหน่อยนะ เพราะว่าตอนโตเขาจะมีทั้งด่างขาวและด่างเหลืองเนาะเทวาสุวรรณในต้นเดียวกันสวยมากครับพี่โตมา สองร้อยห้าสิบบาทครับผมเทวาสุวรรณ นี่ไม้ฝีมือครูปอนะครับพี่ผู้ผสมเกาะเกร็ดเนาะปล่อยตัวนี้มาเทวาสุวรรณผมบอกเลยไม่ไม่ผิดหวังครับสวยมาก สาวนครชัยศรีครับพี่หน้าหวานๆเลยมีสองหน้านะแล้วแต่คนชอบทักมาพี่ทักมาถามได้เลยว่า อยากได้หน้าไหนนะพี่หน้าชมพูหรือหน้าทองนะสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่สาวนครชัยศรีอันนี้หน้าชมพูให้ดูก่อนหวานๆนี่หน้าชมพู หน้าชมพูหวานๆอันนี้หน้าทอง นี่หน้าทองแบบหรูหรา หรูหราหรูหรา หรูหราแต่หมาไม่เห่านะพี่ <laughs> หรูหราแต่หมาไม่เห่า อันนะอ่ะหน้าทองกับหน้าชมพูนะพี่สามร้อยห้าสิบบาทสาวนครชัยศรีนี่เห็นไหมฟอร์มสวยๆเลยนี่อย่างเงี้ยใบใหม่ออกมาพี่ เป็นไง เป็นไงออกมาแบบ ชมพูเหลือบทองสวยๆสาวนครชัยหนีแฮ่นครชัยศรีสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่พี่ ด้านนี้เป็นโชคล่ำซำหน้าสวยๆ นี่โชคล่ำซำโชคล่ำซำ โชคล่ำซำสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ด่างสวยๆเลย หน้าขาวออกชมพู นี่สองร้อยห้าสิบโชคล่ำซำนะพี่ผมชอบชื่อมาก นี่ให้ร่ำให้ซำเลยเนาะอ่าตอนนี้ เทพสายรุ้งครับพี่ ด่างอันนี้คือเรียกเขาเรียกว่าหน้าเทพนะมีดูใบนี้ออกหน้าทองเลยสวยมากเทพสายรุ้งเทพสายรุ้งที่ผมเลี้ยงมาเคยเลี้ยงมามีหลายหน้ามีหน้าทองชมพู อ่าขาวแดงแล้วแต่เขาจะออกไปคือเลี้ยงออกมาได้ลุ้งทุกใบจริงเทพสายรุ้งต้นนี้เขาปล่อยสามร้อยบาทครับพี่สามร้อยเทพสายรุ้งหน้าสวยจัดสวยจริงอารัตนรุ่งเรืองครับพี่ด้านนี้เลยครับด้านนี้เลยรัตนรุ่งเรืองสามร้อยห้าสิบบาทครับสวยๆทุกต้นเลยนะครับผม รัตนรุ่งเรืองนี่ครับฮาร์ปกันไปเลยฮาร์ปครึ่งฮาร์ปครึ่ง นี่หวานหวานเลยครับพี่หวานหวานพร้อมเสิร์ฟเลยครับรัตนรุ่งเรืองสามร้อยห้าสิบวางคู่กับรุ่งโรจน์นะพี่สวยๆเลย สามร้อยห้าสิบเช่นกันครับรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะ อ่า ถัดมาด้านนี้เป็นหลวงตาครับพี่หลวงตาหลวงตาหลวงตาเมือง หลวงตาเมืองหลวงตาเมืองนี่หลวงตาเมือง หลวงตาเมืองสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่สามร้อยห้าสิบใครจะนิมนต์หลวงตาเข้าบ้านเรียนเชิญครับพี่เรียนเชิญเลยสามร้อยห้าสิบนะหลวงตาเมืองครับพี่ สวยๆทุกต้นเลยจ้ะอ่ะ ด้านนี้เป็นไม้ใหม่ดาราจักรวาล ดารา จักรวาลครับพี่จักรวาลนะไม่ใช่จักรยานนะพี่ใครได้เผื่อใครได้ยินไม่ชัดนะดาราจักรวาลครับพี่นี่จักรวาลชื่อแบบกว้างใหญ่ไพศาลมากด่างสวยๆหน้าเทพๆครับพี่ หนึ่งพันสองร้อยบาทครับพี่ดาราจักรวาลหนึ่งพันสองร้อยบาทให้หน้าเทพๆแบบนี้ไปเลยอ่าสวยๆกันไปเลยดาราจักรวาล นี่ ต่อมาด้านนี้เป็น บัวแก้วเกสรครับพี่ไม้อีกต้นฝีมืออาจารย์ปอที่ผสมกอเกตปล่อยต้นนี้ออกมาว้าวมากบัวแก้วเกสรพี่โตมาผมบอกเลยว่า สวยสะพรั่งมากสวยสะพรั่งบัวแก้วเกสร ห้าร้อยบาทครับพี่ต้นนี้ห้าร้อยบาทบัวแก้วเกสรนะนี่เม็ดเริ่มมาเขามีเม็ดสีนะพี่เม็ดออกแดง นี่ใบยาวๆสวยด่างสวย อ่ะตอนนี้โวคาโน่ครับโวเคโนโวเคโน นี่ด่างสวยดูใบนี้ half ครึ่งออกมาเลยครับพี่พี่ half ครึ่งออกมาเลยสามร้อยห้าสิบบาทครับโวเคโนภูเขาไฟร้อนๆสวยๆพร้อมเสิร์ฟครับ สามร้อยห้าสิบ ซับ ปูนผลครับพี่ซับปูนผลซับปูนผลครับ half ดูใบใหม่ อุ้ยหลอดใหม่ สุดจริงสามร้อยห้าสิบครับพี่ ซับพูนผล ซับพูนผลสามร้อยห้าสิบบาท มีต้นเดียวครับพี่มาหน้านี้สวยๆแบบนี้ให้ไวเลยซับพูนผลสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่ดูหลอดใหม่ใบใหม่ไม่ผิดหวังครับจึงจัด กำปั่นทองครับไม้ใหม่ ไม้แรนนี่เห็นไหมเปิดหน้าทองมาเลยใบใหม่ กำปั่นทองกำปั่นทองห้าร้อยบาทครับพี่ไม้ใหม่ไม้แรปีนี้เช่นกันด่างชมพูทองใบใหม่เปิดทองเลยใบรองเปิดชมพูนี่ห้าร้อยบาทกำปั่นทองครับกำปั่นทอง ต้นนี้เป็นลูกไม้เมล็ดนะครับ ลูกไม้เพาะเมล็ดเนาะ ด่างเหลืองฮับฮับห้าร้อยบาทครับลูกไม้เพาะเมล็ดสวยๆ ถัดมาตรงนี้เป็น อ่า เบญจรงค์น้ำทองครับเบญจรงค์น้ำทองเบญจรงค์น้ำทองหน้าทองสวยๆครับพี่หน้าทองสวยๆเลย ต้นใหญ่ที่วางอยู่ตรงนี้ที่คลิปก่อนนู้นเนาะที่เป็นฟอร์มกอไปแล้วนะพี่ไปแล้วเนาะ ไปแล้วอันนี้เอาไปเลี้ยงหน่อยพี่หน่อมาเดี๋ยวหน่อก็มาแล้ว เพราะว่ารุ่นที่ปลูกไว้ไล่กันเขาหน่อหน่อเข้ามาอีกสองหน่อแล้วแต่ว่าตรงนี้ไปแล้วเหลือต้นนี้ เบญจรงค์น้ำทองสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่หน้าออกเหลืองเม็ดมาแล้วสวยๆเลยสามร้อยห้าสิบเลี้ยงอีกไม่นานหน่อมาแล้วครับกระถางหกนิ้ว อ่า ด้านนี้เป็นมณีนารามณีนาราไม้ใหม่เช่นกันด่างหวานหวานชมพูหวานหวานครับพี่โตมา สวยมากมณีนารานะครับพี่มณีนาราสามร้อยห้าสิบบาทครับ มณีนารานี่ หวานหวาน อันนี้ราศีมีนนะพี่สี่ร้อยบาทครับราศีมีนบอนกาบด่างชมพูนะครับ นี่สี่ร้อยบาทสี่ร้อยบาทนี่อยู่ในดงมณีนารามณีนาราสามร้อยห้าสิบนะครับผม อ่าแล้วก็สีการเจนสองนะพี่พี่เจนสองเนาะหน้าด่างชมพูขอบทองนะครับพื้นใบเขียว ด่างชมพูขอบทองสีกาญจนาภิเษกเขาเรียกกันเจนสองเนาะ อ่าต้นนี้ สี่ร้อยบาทครับสีการหวานมาก สวยจัดจึงๆโตพุ่งแล้วนะพี่โตพุ่งแล้วเนาะพุ่งแล้วพุ่งแล้ว นี่ แล้วก็ตรงนี้ที่ให้ดูไปตอนต้นคลิปสีเรื่องงามตรงนู้นมีตรงนี้พี่ถาดดึงพุ่งๆเลยนี่หน้าสวยๆเลย สีเลิกงาม สีเลิกงามห้าร้อยห้าสิบบาทครับพี่พี่ห้าร้อยห้าสิบ สวยๆพุ่งๆทุกต้นเลย นี่ใบใหม่เปิดมาฮับฮาร์ปอีกแล้วหลอดใหม่ก็มาโตไวมาก นี่ ใบใหม่เพิ่งกลางไปหลอดใหม่มาอีกแล้วสีเลิกงามครับสวยๆห้าร้อยห้าสิบบาท สามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับพี่พี่โทรได้เลยครับศูนย์หกสี่เนาะเก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดนะครับผมสองสามสี่บารมีบอนฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่ๆเจอกัน อี พี หน้าขอบคุณและสวัสดีครับ